สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาไปชมนะครับประทัดล้านนัดครับที่แมงการยางชลบุรีครับแม่งสนั่นลั่นทุ่งแน่นอนครับวันนี้ฮะยาวๆกันเลยแล้วก็บอกเลยว่าดังสนั่นทั่วประเทศไทยครับ ดีกว่าปะ ไปซื้อเดินซื้อทองเล่นๆก่อนแล้ว10 บาท
มีคนช่วยหยิบของ
ไม่ต้องเสือก เราต้องแบบมีเซอร์ไพรส์เราต้องมีเซอร์ไพรส์
ใส่กระถางเปล่า นะพี่เจี๊ยบใส่กระถาง
กูจะไปกินน้ำมะพร้าว เอาซองมาหนึ่งไอ้ไตเอียพี่หน่อยตังอยู่ไหนวะที่เหลือ อ่ะน้องไตเอีย แล้วเวลาไปส่งที่ไหนก็บอกไว้นะร้านเม้งยังให้ไตเอียเลยพี่ไม่มีใจให้บ้างเหรอ ไตเอีย
เอาแล้วเราขับที่ไหน
ไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวเราเอาของ
มึงจะเอาซองแดงหรือจะเอาอะไร จะเอาซองชมพูหรือซองแดง นี่ซองแดง
ที่มาทำอะไร
รับซองครับ ไปครับวันนี้ฮะผมจะพาทุกท่านนะครับไปซื้อของรางวัล มาแจกให้กับลูกน้องในวันตรุษจีนนะครับ ต้องบอกเลยว่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆ กูทำนะ นี่ไงไอ้นัทไงถามว่านัทตั้งเป้าไว้จะเอาซองเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่300อ่ะ 3,000 นี่
โอ้กะว่าจะใส่ให้สัก8,000
ชิบหาย กูตั้งจริงๆตั้งใจไว้เลยนะจะให้คนละ 5,000 นะแต่มันขอแค่นั้นนะผมก็ต้องทำตามความสนองของพวกมันครับผม นะฮะเดี๋ยวผมจะไปซื้อทองนะครับ ให้กับพนักงานผมนะครับ ตรงไหนมีทองปลอมขายป่ะ เดี๋ยว เราจะไปดูทองปลอมก่อนหรือไปดูทองแท้ก่อน ฮะ
ทองปลอมไม่มี
ที่นี่ไม่มีทองปลอมขายเหรอ เราจะไปซื้อทองปลอมที่ไหนอะ ทอง ข้อมือบาทหนึ่ง ของผู้ชาย
เอามาเปลี่ยนได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้หมายถึงว่าพี่ใส่เอง
เดี๋ยวเผื่อเขาไม่ชอบอ่ะ
เปล่า
อ๋อ
ให้ลูกน้อง
ซื้อไปแจกลูกน้อง
เราไม่ได้ใส่ค่ะอย่าเพิ่งเอาบาร์โค้ดออกก็คือเปลี่ยนได้
อ่
กี่เส้นปะ สี่
ใช้กี่เส้นนะคะ
เอาเนี้ยเส้นหนึ่ง
ค่ะ
สร้อยคอเส้นหนึ่งอ่ะ ของผู้ชายมีปะบาทหนึ่ง จึงเอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แหวนวงเท่าไหร่อ่ะ
แหวนตัวนี้เป็นครึ่งสลึงค่ะ
สลึงเท่าไหร่
สลึงหนึ่งจะอยู่ที่7,000
เอาสลึงเอาครึ่งสลึงนะผสมไปนะ
ถ้าครึ่งสลึงก็ 3,700 ตัวนี้ค่ะ
อันไหนครึ่งสลึงบ้างอ่ะ เอาสลึงเนี่ย
สลึงจะอยู่ฝั่งนู้น
ไหนเอามาให้เลือกหน่อยดิ
แหวน
เอาขอเลือกหน่อย
ค่ะ อันนี้ครึ่งสลึง
เดี๋ยวผมจะเลือกผสมไป ก็ผสมไปแหละครับเดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนเองจะไปแจกลูกน้องครึ่งละ2วงนะ2หรือ3
ไม่รู้แล้วแต่ปะ
เอาครึ่งละ3วงกัน เอาอันนี้ละ2วง
ตอนนี้ซื้อเสร็จแล้วนะคะ นี่ จบไปนี่ อันนี้แจกลูกน้องค่ะ
อะไรนะ
อุ้ยหนาวเตอะเลยอะ
เด็กโกดังเราเดี๋ยวเด็กโกดังอยู่ไหน
เอาโทรศัพท์ป๊าป๊า
ก็แยกออกมาเด็กคนเข้าใหม่เองแยกให้หน่อยเด็
เลอะว่าเช็ดนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อันเนี้ยจะบอกก่อนนะ ทองเนี่ยอย่าไปเอาโค้ดออกใส่ไม่ได้เอาไปเปลี่ยนฟรีอันนี้1 สลึง 1 สลึง2 วง
ได้
1 สลึงก็ โอ้โห เฮียโกถามเลยขายได้อะไรวะ ปรึกษาเป๋าเลยอ่ะเฮ้ย1 สลึงมันขายได้อะไร1 สลึงนี่ก็มูลค่า 7,000 บาท ก็จะมี1 สลึงอยู่2 วง อันนี้เป็นครึ่งสลึง ครึ่งสลึงกี่บาทวะเอง
ขายได้หรือซื้อ
อันนี้เป็นทอง ครึ่งสลึงก็น่าจะ 3,000 บาท
3,800
3,800 มูลค่า นี้3 วง อันเนี้ย สำหรับคนที่เฮ้ย มึงมากี่เดือนแล้วเนี่ย มา4เองเหรอ เฮ้ยเอาไอ้นี่มันเข้ามาไอ้นี่มันทำงานหนัก อันนี้ก่อนอันนี้เพิ่งเข้าแน่ๆ ไป เอาแล้วมึงมายังไงวะเนี่ยมึงมาปุ๊บมึงได้เลยเหรอ จริงๆไม่น่าได้เนี่ย มึงมาที่หลังเขาเลยนะเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะเพราะอันนี้คือเพิ่งเข้ามาเริ่ม จะเดือนแล้วก็ประมาณนะ เกือบ 2-3 อาทิตย์นะก็อันนี้ถือว่าเป็นแตะเอียให้แล้วกัน
อันนี้กี่
บางทีเขาทำกัน
อ๋อเข้าเนี่ยกี่วันเนี่ย
ทำได้กี่วัน11 วันมึงยังได้อ่ะ
11 วันมึงยังมาเอาอีกเหรอ
ก็บอกเลยบางที่นะบางคนเขาทำกันประมาณเป็นปีๆนะเขายังบางทีตรุษจีนนี่เขายังไม่ได้แตะเอียเลย จริงป่ะบางพื้นที่นะอันนี้คือพูดก่อน อันนี้ถือว่าเป็นขวัญขนมแล้วกันต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน มีแม่บ้านด้วยเหรอ โอ้โหเอาแม่บ้านไปแอบอยู่ตรงนู้นเองไม่ถึงทำไมถึงไม่ถึง6 เดือนล่ะ แม่บ้านไปถึง6 เดือน เข้าวันที่5 เดือน 10แม่นมาก แต่นี่มันไอ้นี่มันอยู่กระดามันลงของหนัก อ่ะ มา ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทองตรงเนี้ยก็จะให้กันทุกปีอยู่แล้ว สำหรับคนที่อายุงานแล้วกัน อายุงานถึง5 ปี แต่ว่าได้ทุกปีนะ เอาไอ้แจ็คก่อนเลยดีกว่า ไอ้แจ็คนี่น่าจะอยู่ประมาณ
ทำไมไม่เอากล้องใหญ่มาถ่าย
ไอ้แจ็คนี่น่าจะอยู่ประมาณกี่ปีแล้วแจ็ค
ห้า
15 16เก็บทองกูไปกี่บาทแล้วมึงอะ
มึงจะได้เก็บตอนนี้ ไม่เขาหนีไปบวชมาพักนึงไง
ไม่แล้วมึงได้ทองไปกี่บาทแล้วเนี่ย อ่ะ
ถ้าบาทนี้ก็บาทที่หกอ่ะ
บาทที่6แล้ววะ ปีหน้ากูเลิกให้นะ
ไม่
นี่ไม่ได้หรอก
ป้า บาทที่ 6อะแล้วถามมันว่าตอนนี้เหลืออยู่กี่บาท
ไม่ แล้วตอนนี้เหลืออยู่กี่บาท
ตอนนี้ก็อยู่ในตัว3 บาท
ตอนที่เหลือ
อยู่ กับพ่อบาทหนึ่งอยู่กับแม่บาทหนึ่ง
อีกบาทนึงอ่ะ
นี่ไง
อันนี้คือบาทที่6อ่ะ ก็ จริงๆแล้วปีหน้าก็จะดูจาก การพัฒนาแล้วกัน ถ้ายังสายยังอะไรก็อาจจะลดเหลือครึ่งสลึง
รู้สึกว่าเขาไม่สายในช่วงเนี้ย
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ถ้ายังไม่พัฒนา ก็ต้องลดอ่ะใช่ไหมมันก็ไปตามเนื้อผ้าอ่ะเอาไปบาทหนึ่ง
ครับ
บาท เดี๋ยวลองใส่ดูแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนเรา ไม่ได้ให้ทองสำหรับคนนี้นะ คนที่ตรงนี้ก็มีอั่งเปาให้ด้วย อั่งเปาค่าขนมเฮ้ยปีใหม่ก็ให้ไปแล้วนะจริงๆอ่ะ
จริงๆนะ
จริงๆแล้ว
ตัวจริงก็ต้องได้อีกนะ
ตรุษจีนได้อีก
ใช่
จริงๆนะกูว่าต้องลดต้อง โอ้ยไอ้เลว แล้ว ไอ้ตังมา
เสียตังค์เสียตังค์
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้
เราก็เลยไปถ่ายจากอาเจกมาให้ เอ้ยจับดูนะจับก่อนจับ
นี่เดี๋ยวให้มันถ่าย
เป็นไง รู้สึกไง แบงค์ยี่ เอา
ตังเคยได้แบงค์ยี่ป่ะถามจริง
ไม่เคยครับ
นะ ได้ทั้งสองโอ้ยโอ้โหได้ทั้งซองได้ทั้งทอง
ครับผม
ครบเลยนะ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเสียตังค์เสียตังค์ต้องถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นี่อยู่ตั้งแต่ตอนสมัยคูน่าเดฟเลยสัตว์ อ่ะ ก็ เป็นสร้อยข้อมือสร้อยข้อมือประมาณ2 บาท เปล่าถอดไว้ตรงนั้นบาทหนึ่ง ก็ถ้าไม่ถูกใจก็ไปเปลี่ยนเอานี่มีโค้ดนี่เอาซองด้วยซอง
พันเลยพันเลยพันเลย
เดี๋ยวเอาแล้วถอดมาลูก
ไหนมีเอามีแล้วเหรอ มีแล้วไม่ต้องเอาแล้วล่ะ เอามาเป็นเพื่อนกันได้นี่ อะไรไม่รู้อย่างเดียวเลยอ่ะวันๆอ่ะไม่ดูแลลูกน้องเลยอ่ะ
ซีรีส์เหรอติดซีรีส์เหรอ
ซีรีส์อย่างเดียวเลยอ่ะ
ปกติแล้วดูแต่ TikTok นะ
แต่ถ้าปีนี้ยังดู TikTok ใส่ปีหน้าจะไม่ได้แล้วทองอ่ะ โอเคไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอามา ต่อไป อ่ะต่อไปก็จะเป็นอ่างเปาของทุกคน โอ้ยเสียต้นใส่ข้อมือด้วยโอ้โห โอเค ไหนขอโชว์อันนี้คือ ไม่มันจะขาดไหม ไม่อันนี้คือเราซื้อเอง เฮ้ยเดี๋ยวนี้พัฒนาอันนี้คนอื่นไม่มีใส่เลยนะ โอ้โหตาย
อันนี้ตังผมก็เมีย
แม่ร้านกูนี่แม่งรวยๆแล้วกันเลยเอาเร็ว หนาสุด สำหรับคนพิเศษ ต่อไปก็เป็นการจับฉลากเดี๋ยวอันนี้จะมีทอง2 สลึง อะไรทอง2 สลึงไว้แจ๊บนี่นะแล้วก็อันนี้อะไรวะไอ้หนึ่งสลึงอ่ะ1 สลึง แล้วก็ แล้วเดี๋ยวเพิ่มเงินเป็นรางวัลที่2เงิน 4,000 บาท2 รางวัลเป็นรางวัลที่2มีใครเล่นของมั้งวะ ไอ้เหี้ยซุ้มเขมรว่าไงวะเนี่ยไอ้สัตว์ ถ้าได้ทองจะไปทำอะไร โอ้โหไอ้เลวได้ทองปุ๊บเอาไปขาย มึงไม่บอกแบบว่าถ้าได้ทองมาครับผมจะไปให้แฟนให้แม่ให้พ่อ นี่ล่อไปขาย จะแคทมาจับให้หน่อยอันนึงอะเดี๋ยวหา หันหน้าไปงดห้ามมอง เอาออกส่งไว้ผม ส่งไว้ผมอย่างเงี้ยมันถึงจะชัวร์มาเนี่ยส่งไว้ผม ทาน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  ทานทานทาน ขอเชิญ ขอเชิญ ขอเถอะแต่กูรู้ว่าเม้งการยางแน่นอนอ่ะ มีอะไรการยางทุกอย่างอ่ะมึงใส่การยางทุกคนไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ มีโกดังมีเห็นไซ
เอาอันนี้คือร้านเม้งอ่ะ
ใช่ค่ะร้านเม้ง
เดี๋ยวร้านเม้งรู้แล้วด้วย
กูบอกเลยว่าร้านเม้งไปแล้วหนึ่ง เอาชิชิปุ๊บ ไอ้ป๊าบ
มันอยู่ไหน
การยางอีกแล้วครับผม ทำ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  โอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ย ขี้อะไรขี้อะไร ขี้ห่วง ไหนตอนนี้เหลือกี่คน
ซิให้มันจับให้มันจับ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอางี้ให้
เก็บไปคนนึง
เอางี้เพื่อความยุติธรรม จะหยิบเก็บไอ้คนที่ไม่ได้ไว้ในกระเป๋า ให้เฮียต้อมหยิบ
เนี่ย
เฮีย
เนี่ย
ไอ้ต้นมันเด้งขึ้นมือเอง
อันนี้คนไม่ได้นะ อยู่ในกระเป๋านะคนไม่ได้
เด้งแล้วไง
นั่งลุ้นไปก่อน
มันต้องอย่างนี้ถ้ารู้
1 2 3 4 5 6อ่ะเหลือ7ใบ ต่อไปเป็นทองคำ หนัก ครึ่งสลึง อ่ะให้พี่หนิงให้พี่หนิงจับไม่เดี๋ยวให้มันเด้งก่อนให้มันเด้งให้มันเด้งเข้ามือ
ไม่มองนะไม่ได้มอง
ให้มันเด้งเข้ามือให้มันเด้งเข้ามือ อันนี้คือคนที่ได้นะ
ครึ่งสลึง
ไอ้แจ๊บมาถือ อันนี้คือคน อันนี้คือคนที่ได้ทองคำหนักครึ่งสลึง วาววาววาวครับวาววาววาวครับวัยรุ่น ถือ ต่อไปครึ่งสลึงเสร็จแล้วเป็นเงินเนาะ
เป็นเงิน4,000
เตรียมเงินยัง 4,000
นี่
โอเค ร้านเม้งการยางครับผม ที่จะได้ทองคำหนักครึ่งสลึงจาก
ต้นมึงอย่ามองหน้ามืดอย่างเงี้ย
ตัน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 ลุ้นก่อนปอกเก้าป่าวะ
ซุปเปอร์เก้ามาอีกแล้ว
ขึ้นต้นด้วย ไม่โทร
เฮ้ย กูแล้วล่ะ ไม่มีใครมี
ไอ้ต้นครับผม มาครับมารับเลยครับ นะฮะได้ทองไปจะไปทำอะไรครับเสี่ยต้นครับ
เอ้ย
ฮะ ให้ปู โอ้ฝากแจ็ค เดี๋ยวมองกล้องหน่อยครับเสี่ยต้นครับเสี่ยต้นครับ
เฮ้ยปีนี้ต้นรับอย่างเดียวเลยอ่ะ
ต่อไปเป็นเงินสด 4,000 บาท ทัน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 แทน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 เม้งการยาง
เฮ้ยเม้งได้แล้วเว้ย
มอม้า
มอม้า
มีใครมอม้า ไอ้ไม้
อันนี้ได้อะไรอ่ะ
เงินรางวัล 4,000 บาท
ไอ้นี่มาครึ่งวันน่ะ
ม อบ เฮ้ยมึงมาได้ไงเนี่ย
มาครึ่งวัน
มาครึ่งวันมาอะไร เฮ้ยจริงน่าตัดสิทธิ์ออกนะครึ่งวันเนี่ย ฮะ
รับมอบ
มาแล้วพรุ่งนี้มาเปล่า
โอ้เด็กพัดพามา
พรุ่งนี้มามะพร้าว
ซอเจี๊ยบจับหน่อยซอเจี๊ยบจับหน่อย
เฮ้ยจะจับให้เด็กโกดังเลยเหรอ
อันนี้อะไรรางวัลอะไร
อันนี้
เป็นเด็กร้านไหน
เป็นทองหนึ่งสลึง
โอ้ยหนึ่ง
เฮ้ยทองหนึ่งสลึง เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งสลึงเว้ย
โอ้ย
ดูนะดูนะไอ้นั่นตรวจยับเลยดูนี่ทำหน้าจะเอาไปเลี้ยงลูกไง
เจ๊ปู
ไม่เกี่ยวอะไรเขาอะ
ทองหนักหนึ่งสลึง
ชื่อมึงออกอยู่นี่
เด้งใส่มือเด้งใส่มือ
เป็นทองหนึ่ง
นี่ทองนี้
ครึ่งสลึง
ต่อไปเป็นทองครึ่งสลึง มันจะวนกลับมาเป็นทองครึ่งสลึงนะครับ
เอาไปเลี้ยงลูกใช่ไหม
เดี๋ยวจะร้องไห้ไม่รู้มันจูน
บอกกันได้กูชอบรางวัล
N5 Auto Thai
ลุกเลยนะ
ปีแรกใช่ไหม
ได้ปีแรกครับปีที่แล้วเกือบได้เหมือนกันครับ
เกือบได้
ปีนี้ได้
กูนั่งสวนยับเลยแบบแย่
ไม่
เดี๋ยว
มันนึกว่ามันอยู่ในตูด
เดี๋ยวกูได้ข่าวมาว่าไอ้เหี้ยทอง 3,000 บาทมึงบนไป 5,000 อ่ะ3,800 บาทมูลค่านี้โอเค โอเค เอานี้เลยเอานี้เลยนะแม่งสึกเด้งลงมาเอง ถือว่ามันเด้งลงมาเองนะครับ
หล่น
มันหล่นอะ เม้งกันยางแน่นอน
เลี้ยงใหญ่แล้วเอฟเลย
เฮ้ยสามคนเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวทำไมเอฟต้องหน้าแดงอ่ะ
นี่มันจะร้องไห้นี่เหมือนหน้าแดง
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึง กูบอกเลยว่าไอ้พับ
เฮ้ย โอ้ยเด็กเข้าสายมาได้ไงเนี่ย
กูบอกแล้วว่า <laughs> ไอ้สัตว์ล่อทองชิ้นใหญ่เลยนะครับผม
แล้วตอกบัตรช้าด้วยมึงอ่ะ
กูว่ามึงอย่าเอาเลยว่ะ ฮะ
ติดแบ็คลิสต์อยู่
ติดแบ็คลิสต์เพราะว่าต้องให้คนขยันเถอะมึงแบ็คลิสต์อ่ะจริงๆมึงเอา
ตู้มาพี่สามตู้เมื่อกี้นะ
ไปลงตู้สามตู้เอฟคิดว่าไง
โกดัง
เฮ้ยโกดังเว้ย
ไม่เอ็มบอกเอาอะไรก็ได้ตอนนี้ไม่อยากอยู่ในตู้
ไม่พี่หนิงเขาเห็นว่ามึงจะไปจำนำไง เขาเลยบอกว่า
แลกเงินสดให้พร้อม
เอาแลกเงินสดไปพร้อมเลย ไอ้โจร เอา
แล้วสุดท้ายนี่โคตร
ถ่ายรูปหันไปหาพี่ก๊อฟ
แล้วไก่เอฟมึง
เอาอันนี้ในกระเป๋า
อันนี้ไม่แห่เหลืออันนึงอ่ะ
ไม่อันนี้ในกระเป๋า
เอาคนออก
เดี๋ยวรอก่อนให้มันตกลงกันก่อนว่ามันจะคนละครึ่งหรือเปล่า
อันนี้คือได้อะไร
อันนี้คนได้นี่คนได้
อันนี้ได้ทอง
เอาคนออกใช่ไหม
อยากได้ไหม อยากได้ไหม อุตส่าห์ยืนตั้งนาน
นัทบอกว่าเป็นคนที่ติดกระเป๋ามันบอกเงี้ย
เอา
อะไรเหรอติดกระเป๋า
ไอ้นัทบอกว่าใส่หนูต้องเป็นคนติดกระเป๋า
ไม่ของใครแข็งกว่ากัน
แต่ไม่แน่ นัทเอ้ยลุ้นต่อไป
อันนี้คนที่ออกได้
ไม่ได้พี่
อันนี้คนออก
อันนี้คนที่อยู่ที่มือผมคือคนออกเพราะผมเอามาจากในกระเป๋าผม คนที่ได้อยู่กับพี่หนิง เม้งการยาง
เฮ้ยกันยางทั้งคู่เลย
โอ้โหพี่หนิงใส่หน้า
เอฟเสียใจด้วยเอฟ
ไอ้นัดได้ว่ะเฮ้ยไม่ใช่เว้ยไอ้นัดออก
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
นี่คนได้ นี่คนได้คนได้
ของแรงจริง
ไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนให้หนูถ่ายรูปนี่
อยู่ไอ้ตัวออก เป็นสีสันเป็นสีสัน เป็นสีสันอย่าไปคิดอะไรเยอะเพราะว่าปีหนึ่ง ก็จะมีคนที่ได้แล้วคนที่ไม่ได้ เดี๋ยวหลังจากนี้คนที่อยู่นานๆเดี๋ยวใครบ้างวะที่อยู่เกิน3 ปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนที่อยู่ เอางี้ว่าใครที่อยู่2 ปีขึ้นไป เดี๋ยวผมจะปรับเงินขึ้นให้ อีกกิ๊กหนึ่ง โอเคแล้วกัน เดี๋ยวปรับเงินขึ้นให้อีกกิ๊กหนึ่ง อีกกิ๊กหนึ่งอีกกิ๊กหนึ่งอีกกิ๊กหนึ่งนะแล้วส่วนคนที่เพิ่งคนที่ขยัน ผมก็จะปรับตามให้อีกกิ๊กหนึ่งด้วยคนไหนที่ชอบเล่นโทรศัพท์ ก็จะลดลงมา เดี๋ยว ได้ตังค์ ขับผ่านหน้าศาลภูมิประจำ <laughs> นะ โอเคนะก็เดี๋ยว วีคหน้านะวีคหน้าเดี๋ยวจะให้เจ๊แคทปรับให้ สำหรับคนที่ ผมดูแล้วขยัน สำหรับคนที่อยู่2 ปีก็จะปรับให้ตาม ลำดับไป รู้เรื่องวันนี้ก็ไปพักผ่อน สุดยอดไหมครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูนี่ฮะพนักงานที่ตรุษจีน1 ปี 1 ครั้งนะครับที่ผมแจกทองแจกอั่งเปานะฮะยังไงนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ให้สู้ต่อไปนะครับ นะฮะฝากถึง ทุกคนด้วยนะฮะคนที่กำลังอยู่ในช่วงสภาวะที่ลำบากหรืออะไรก็สู้ๆครับแล้วก็อยากให้ คนที่ทำธุรกิจอย่างผมนะครับหรือธุรกิจทั่วไปนะครับ ถ้า อยากได้ใจลูกน้องนะครับต้องให้ใจก่อนแล้วคุณ จะได้ใจพวกเขากลับมาครับ ขอบคุณครับ